คุยกันต่อไปอีกนะครับเราก็ต้องดูว่า ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่า วันนี้ที่มาก็ต้อง ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจมากๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ดำเนินการไปตามกระบวนการของการแจ้งความครับ
คือเรียนอย่างนี้ฮะ ตามหนังสือที่อาจารย์ชันวิทย์มีมาถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เราร้องขอให้ตรวจสอบ แล้วหากพบว่ามีการกระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดี เนื่องจากคดีการข่มขู่คุกคามประชาชนบุกรุกเคหสถานในเวลากลางวัน แล้วการที่ อ้างตนว่าเป็นเจ้าพนักงานถึงเป็นจริงแล้วก็ไปละเมิดกฎหมายเนี่ยก็เป็นความผิดมาตรา157ซึ่ง เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน เอาเข้าจริงๆแล้วเมื่อความทราบถึงผบ.ตร.ไม่จำเป็นที่เราต้องไปแจ้งความร้องกล่าวโทษด้วยซ้ำไป เราขอให้ตรวจสอบ ถ้าพบว่าเป็นผู้ใดกระทำ ก็ขอให้ดำเนินคดี